เลิศ ดูวิธีนาง ค่ะ กางเกงกล้าสาบาน มาแล้วเด้อพี่น้อง สาวงามแห่งบ้านหนองควาย คุณหมอกชกร วันนี้ภารกิจของนางคือ คุณหมอไหนเล่ามาสิ
ตัดหญ้าผัก ตอนนี้หญ้ามันขึ้นเยอะมากเลย คนเดินไม่ได้แล้ว
หรอ เป็นไงล่ะ ดูผักนาง งามสู ดอ หลง อีหลง ไงล่ะ
ยังไงเราก็ต้องได้
โอเคคุณหมอตอนนี้เรามาอะไรอย่างก็
เรามาเก็บ ผักกะหล่ำดอกซึ่งเป็นผักเศรษฐกิจของชาวคนภาคเหนือที่เขานิยม
เนาะ ใช่แล้ว
ปลูกกันแล้วก็นิยมรับทานกันใช่เป็นอาหารตามฤดูนะครับเพราะว่า ผักกะหล่ำดอกเนี้ย จะเจริญงอกงามได้ในช่วงฤดูหนาวเท่านั้น
หนาวตายแรง
ถ้าเป็นช่วง ฤดูหนาว
ค่ะให้หมอ
ถ้าฤดูอื่นแล้วมัน
ดูสิเก้าแบบอโลอาตอน
หัวมันจะไม่ ต้นมันจะไม่โตหัวมันจะเหี่ยว
หัวเต้าอีฮิหนึ่งนะครับพอโดเนี่ยล่าโด พอหัวโด
คือนี่มันโตแล้วแต่ว่ามัน อาจจะแบบเกิดความบกพร่องนิดนึงมันคือแบบใบที่มันแก่เก็บได้แล้วถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะ
จะลุกไปคุณ
ดอกมันจะบานเทอเบอะมันก็แบบมันจะไม่ให้น้ำหนักมันจะไม่ได้ถ้าเกิดเราขายเป็น กิโลมันจะไม่ได้ถ้าเกิดเราปล่อยให้ดอกมันบานจนแบบ
โด
มันจะน้ำหนักมันจะเบา แต่ถ้าประมาณนี้คือแบบไว้เหมือนไว้ ไว้คุณนายฝรั่งก็ไว้คุณหมอ แต่ถ้าเกิดเราปล่อย ไปสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวัยเข้าสู่วัยชราไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเลือก ดูแต่ละดอกกันพอดีแบบ มีคนสั่งจองเอาไว้เยอะเราก็เลยมีการตัด ขายกันไปเกือบหมดแล้ว เพราะว่ามันใกล้หมดช่วงฤดูหนาวแล้วด้วย
ดอดูทางท่านาง
ก็เหลือไม่กี่ต้นเอง
ดูท่าทางนางหลกสกอน ดูแต่เงาตรงงูนนะ
ก็ปีหนึ่งเราก็ปลูกได้แค่ครั้งเดียวผักนี้ชนิดนี้ เพราะว่าอายุ ในการปลูกมันก็ประมาณ 3 หรือ 4 เดือน เพราะว่ามันชอบอากาศหนาวอากาศเย็น
อันนี้เปิ้นนางสังจ้ะวะเปิ้นนางสังลอยหนึ่งเจ้า
พอโดนอาทิตย์กี่หัวเลย คุณเพื่อนสั่งฝากของฝากมาให้ใช่ไหม คือฝากไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้เพิ่มอีกไม่ใช่ว่าแค่นี้ร้อยนึงหมดเต้นะเพราะว่าเดี๋ยวพอดีที่บ้านก็มีไม่อยากให้มือแวะไง
ใช่ไหมเออ
ไม่อยากให้มือแวะก็เลยแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปให้มันอีก เอาเท่าที่คุณจะตัดให้นี่ไปก่อน
ดูหัวนางดูเลิศ
เพราะเดี๋ยวกลัวเนี่ยขนาดไม่ได้ตั้งใจจะไปให้มันวันนี้แล้วไงต่อเอาไปซื้อกับเบื้องแต่ดันลืมแหมอยู่เนี่ยแม่ก็เลยมาทัดตอนนั้น แล้วก็บอกว่าไปตัดไปน่ะ ได้ขายหรือยังยังได้ขายก้อยเนี่ย
เออ
ถ้าบอกได้ขายก็จะได้แบบเอาไปให้
โอเค
ขวัญเลย
ไหนดูสิ
ถ้าได้ขายก็เดี๋ยวก็จะมาซ่อตัด ดอกที่มันแบบมัน ที่มันอาจจะบอกไข่สวยเท่าไรแต่ว่ามันแก่แล้วไอ้เนี่ย
โอเค
พ่อเปิดจะเอาไปทำอะไรนะแกงส้ม ที่ร้านเดี๋ยวถ้าเกิดแบบ
ตัดไปตัดไปตัดไป
ไม่แบบแกงพอเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะมาได้ไง มันก็ลา วัสดุมันต้องแบบเนี่ยมีคุณภาพ ไม่อร่อยนะ ดูหัว ดูที่หัวกะหล่ำ ไม่ใช่ดูที่หัว <laughs> เจ้าของกะหล่ำนะ หมดละอีก เดี๋ยวที่บ้านได้สามหัว แล้วก็ไปพอแปลงพุ่นกัน
ปอ
โอ้ย มันโดก
จะไปบ้านจะคำผีจะรอกู เหมือนปลาไม่สำคัญ
อีก เอาไปให้มัน ไม่ใช่ไปให้มันไปหนึ่งสอง
หลังคานาง เออ นางเปลี่ยนหลังคาใหม่วันนี้
เปลี่ยนเป็นทีละแผ่นทีละแผ่นน่ะ คือแบบมันจะต้องทำซ้ำๆ อย่างนั้นน่ะ
ใช่
กี่ครั้งกี่ครั้ง แล้วก็คนเปลี่ยนเขา ถ้าเปลี่ยนแผ่นสองแผ่นเขาก็ไม่อยากจะมาเปลี่ยนให้ไง ใช่ไหม มันไม่คุ้ม
เพราะว่าหลังคาบ้านนาง หลังคาใหม่บ้านนาง
ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลย ให้เขาเสียเวลาก็ให้เขาเสียเวลาไปเป็นวันนี้ไปเลย มันจะได้แบบ เออ เราก็แบบ เออ พอจะมีเงินอยู่บ้างในจากการขายผัก
เลิศ
จริงๆก็ไม่ใช่หรอก ผักก็บางส่วน
รายได้เสริมอีกอะ
รายได้เสริมแล้วก็มาช่วยแบบอะไร รายได้แบบเราเก็บออมไว้แล้วก็แบบ เออ เอามาเปาะกันนี่ไง เราก็เลยได้หลังคาใหม่ เดี๋ยวคิดว่าปีหน้าก็คงจะเป็นรั้ว เพราะปีนี้
พอนางดู
สักชั่วโมงหนึ่งจะถึงบ้าน เออ ก็เลยแบบต้องไป
จมเข้าไป
เอาบัวหิมะไปให้หล่อนน่ะ
อะไร
จำได้ไหม เออ ฉันโพสต์ไปปั๊บเดียวเขาก็แบบมีคนสั่งแล้ว 100 บาท ฉันก็เลยแบบ ผักฉันก็เลยแบบขายดี เพราะว่าเป็นผักการันตีจากการที่เป็นหมอราม คือแบบเป็นมาตรฐานว่าเราไม่ใช้สารเคมีใดๆ มันผักปลอดสารพิษ 100%
ใช่ไหม สาบาน
สาบาน
ว่ากำมะโซนที่มึงซื้อมาเอาไว้ล้างหน้า
เอาไว้ให้แขกบน เขาสะอาดปากก่อนเข้าสวนฉัน
เลิศ งามเนาะ
เนี่ยสิเนี่ย แมงไม่กินเลยเนี่ย ตั๊กแตนกินเลยเห็นกันเนี่ย
โอเค
ฉะนั้นแล้วเราไม่มีการพ่นยาฆ่าแมลง ราคาห้าหัว โอ้โห สวยทั้งนั้นเลย ห้าหัว ครบพอดีเลย